ชมคลิปจบฝากกดกระดิ่งตัวบนฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน
สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ ตลาดมูเซอ เส้นทางตากไปแม่สอด แคบหมู7 ถุง 100 7 ถุง 100ทำไมมันได้เยอะจังผมสงสัยอยู่ว่าไอ้ข้างบน ใช่เหรอ7 ถุง 100เดี๋ยวผมจะเดินเข้าดูในตลาด
อะไรดีผู้ชาย
ไส้อั่ว35 บาท3 ขีด 100
พี่ช่วยซื้อหน่อย
<laughs> น้องก็บอกว่าช่วยซื้อหน่อย
อยากขาย
แคบหมูแน่นอน
ชิมไหมเดี๋ยวชิม เอาชิมดู
เดี๋ยวกลับมาครับ <laughs> ไม่ค้าเรียกซื้อ ผมสงสัยว่าทำไมมันถูกอย่างนั้นนี่โลละ100เหรอดูเขาดู
ไม่ค่ะพันลูกค่ะ พี่ชิมดูได้นะ3 โล 100เนี่ยเหนียวมันอร่อยลองดู
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรหรอกเราชิมได้ชิมดูสิพี่เหนียวดี
<laughs>
ชิมดูอร่อย ชิมก่อนเหนียวมันอร่อย เนี่ย3 โล 100อย่างนี้5 โล 200อย่างนี้5 กิโล 200ลูกใหญ่จัมโบ้
ก็แพงกว่าภูทับเบิกเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าโลละ100ก็เป็นของแปลกครับของไม่แปลกก็มี หมูป่ามีเนื้อหมูป่าตัวเมีย60 บาทด้วย หัวครึ่งโล <laughs> ข้างหลังก็เป็นตลาดผักธรรมดา หมูป่า ก็ ไม่ใช่ของ ชาวบ้านเท่าไหร่ ของใหม่ จัมโบ้ถุงละ100คาวาสั้น ครึ่งโล150ก็คือโล300
อันนี้1 กิโล300นี่มันแพงเบอร์นี้มันแพง เดี๋ยวกลับมาอีกอาทิตย์ไปละ มาช่วยซื้อหน่อยข้าวเหนียว
นาจังสี่กินข้าวเหนียวว่าเป็นนะครับ ข้าวเหนียวนึ่งลืมผัวว่างั้นน้องเขาบอก แคบหมูอะไรอันไหนที่ว่า7 ถุง 100อ่ะ อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ ได้อย่างนี้อ่ะ
จานของละพี่ชายช่วยซื้อหน่อยจ้า
ทำ เหรอ
เอาเรามีกลุ่มแต่
อันนี้ปลูกเท่าไหร่
กระปุกละ20 3 กระปุก50 บาท
ไปอีกแล้วไม่ขนาดนั้นหรอกอันไหนแคบหมูนะครับ
นี่ไง
นี่เหรอ3 ถุง7 ถุง 100อ่ะ
อันนี้นี่ไง7 ถุง 100
ไหน มาดูสิ อันนี้7 ถุงก็ได้มาช่วยซื้อก็ช่วยซื้อ
เอา7 ถุงเนาะ
ครับ ก็หยิบเร็วๆถ้าหยิบช้าก็ชิมถุงนึง 2
อ่ะ
ครบแล้วเหรอ ตายหาเงินมี50 บาท นะคุณล้วงเอาอะไรแน่
ข้าวเหนียวไม่เอาเหรอ
โอ้ยไม่บ่แม่นเล่าครับ
โอ้เงินเยอะมากช่วยเหมาเลย
2 3เดี๋ยวนะครับ 4 5เอ้า ขยุ่มให้เลย อันนี้ด้วยนะ120โอเค
อันนี้เปลี่ยนได้ไหม
มันเป็นอะไร
มันเป็นสติกเกอร์ไง
โอ้ยเหรอเอามาเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ว่าเดี๋ยวเขาไม่เอาไงโอ้พี่เบล
คน
มีกลุ่มแต่ฮักเตียละ
<laughs>
ขอบคุณครับพ่อ
ครับเรียกพ่อเอาของคืน บอกเรียกข้อเดี๋ยวเอาของคืน
เรียกพี่โอเค
โอเคปะขอบคุณครับ <laughs> ทางบ้านก็แซว
ชมคลิปจบฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆ